สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปูก็มาจัด ชุดเซตนะคะ อี พี ที่สี่สิบนะคะ หนึ่งเซตก็จะมีอยู่สี่กระถางนะคะ ราคาสี่ร้อยบาทรวมส่งนะคะ ภายในหนึ่งเซตก็จะมีไซส์ตั้งแม่ให้นะคะ ก่อนรับชมคลิปปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์คลิปให้ปูด้วยนะคะ เพื่อเป็นการเปิดการ แจ้งเตือนและการมองเห็นคลิปต่อๆไปของปูนะคะ ปูลงคลิปวันที่ สามพฤษภานะคะ จะเป็นรอบจัดส่งอีกทีคือวันที่หกนะคะ เพราะว่าวันที่สี่วันที่ห้าไปรษณีย์หยุดนะคะ สามารถสั่งซื้อแบบเก็บปลายทางและแบบโอน แล้วแต่สะดวกลูกค้าเลยนะคะ เรามาดูเซตที่หนึ่งเนาะ เซตที่หนึ่ง กระถางที่หนึ่งจะเป็นเงินแสนป้ายนะคะ เงินแสนป้ายอยู่ในกระถางหกนะคะ นี่นะคะ ต้นโตมาก ก็คือสามารถเอาไปอัพขึ้น แปดขึ้นสิบได้เลยนะคะ ไซส์นี้เนาะ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองจะเป็นพญานาคราชนะคะ พญานาคราช ต้นโตแล้วอันนี้ก็ขึ้นหก ขึ้นหกขึ้นแปดได้นะคะ นี่นะคะ กระถางที่สอง กระถางที่สามจะเป็นณเมืองจันทร์นะคะ ณเมืองจันทร์หน้าเริ่มกัดสีแล้วเนาะ นี่นะคะ ขึ้นหกได้แล้วเหมือนกันนะคะ นี่ กระถางที่สาม กระถางที่สี่จะเป็นธาตุบางแก้วหน้าชมพูนะคะ ตัวนี้ก็ขึ้นหกได้แล้วเหมือนกันนะคะ ฟอร์มเขาก็จะล้นกระถางสี่แล้วนะคะ เซตที่หนึ่งนะคะ เซตที่หนึ่ง ใครโทรมาก่อน ได้เซตที่ชอบก่อนนะคะ เซตที่สองกระถางที่หนึ่งจะเป็นกระบี่นายร้อยนะคะ นี่นะคะ ด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เหมาะกับการเป็นแม่พันธุ์ไว้ผ่าไว้ขยายนะคะ อยู่ในกระถางหกเนาะ เอาไปขึ้นแปดขึ้นสิบได้แล้วเหมือนกันนะคะ ไซส์นี้กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองจะเป็นมหาเศรษฐี ป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มหาเศรษฐีนะคะ กระถางที่สอง กระถางที่สามจะเป็นหนึ่งตะวันพันดาวนะคะ เดี๋ยวปูจะขึ้นรูปต้นแม่ให้ดูเนาะ เผื่อบางท่าน อาจจะเคยแค่ได้ยินนะคะ แต่คิดไม่ออกว่าโตมาเต็มที่เขาจะหน้าตาเป็นยังไงนะคะ หนึ่งตะวันพันดาว กระถางที่สี่จะเป็น เทพหันษานะคะ เทพหันษาบอนกาบนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้ก็อัพขึ้นหกได้แล้วเหมือนกันนะคะ เซตที่สองนะคะ เซตที่สอง เซตต่อไปเซตที่สามนะคะเซตที่สามกระถางที่หนึ่งจะเป็น เงินแสนป้ายนะคะกระถางนี้มีลูกติดนะคะ อ่ะเอาไปแยกแล้วขึ้นกระถางแปดกระถางสิบได้เลยเนาะ นี่นะคะไซส์เขา ใบนี้ เดี๋ยวเขาจะทิ้งใบเดี๋ยวปูจะเด็ดออกเนาะ กระถางที่สองจะเป็น เรียกทรัพย์นะคะเรียกทรัพย์บอนใบกลมนะคะ น้องชอบแดดนะคะถ้าได้แดดก็คือ จะกัดสีแดงนะคะ กระถางที่สามจะเป็น ศิลาหุ้มทองนะคะ อันนี้ก็อัพขึ้นหกได้แล้วเหมือนกันเพราะว่าล้นกระถางสี่แล้วนะคะ ศิลาหุ้มทอง ต่อไปกระถางที่สี่จะเป็นสวรรคโลกนะคะสวรรคโลกเดี๋ยวปูขึ้นต้นแม่ให้ดูเนาะ นี่นะคะบางคน อาจจะยังไม่เคย ได้ยินชื่อ หรือ ไม่เคยเห็นนะคะว่าหน้าตาเป็นยังไงเนาะ แต่ก่อนก็เคยแรนะคะไม้ตัวนี้ แต่คนยังมีไม่เยอะ เซตที่สามนะคะเซตที่สาม เซตต่อไปเซตที่สี่นะคะเซตที่สี่กระถางที่หนึ่งจะเป็น นายทองเหม็นนะคะนายทองเหม็นอยู่ในกระถางหกนะคะ บอนเก่าอีกหนึ่งตัวเนาะตับ เอ่อนายทองเหม็น ตับอะไรนะ ลืม นี่นะคะกระถางที่หนึ่งเอาไปขึ้นแปดขึ้นสิบได้แล้วเนาะ นายทองเหม็นนะคะ ตับบางระจัน กระถางที่สองจะเป็นนพเก้านะคะด่างสวยๆแบบนี้เลยอันนี้ก็ขึ้นแปดได้แล้วเนาะไซส์นี้นะคะ นี่นะคะกระถางที่สอง กระถางที่สามเป็นชายชนนะคะชายชน นี่นะคะป้ายสวยๆทุกใบ หลอดใหม่ก็แดงนะคะนี่ กระถางที่สาม กระถางที่สี่จะเป็นเทราปตีนะคะเทราปตี นี่นะคะตัวนี้ก็ขึ้นหกได้แล้วเนาะนี่นะคะเทราปตี เซตที่สี่นะคะเซตที่สี่ เซตต่อไปเซตที่ห้านะคะเซตที่ห้า กระถางที่หนึ่งจะเป็นเทพธิดานะคะเทพธิดา นี่นะคะบอนเก่านะคะกัดสีสวยๆแบบนี้เลย อยู่ในกระถางหกนะคะอยู่ในกระถางหกเทพธิดานะคะ เขาสูงเนาะปุ๊กก็เลยต้องค้ำเขาไว้เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะโดนลมเพราะช่วงนี้ลมแรง กระถางที่หนึ่งเทพธิดา กระถางที่สองจะเป็นนารีบุรพานะคะ นี่นะคะป้ายสวยๆเลยขึ้นหกได้แล้วเนาะ นารีบุรพา กระถางที่สามจะเป็นเทราปตีนะคะ เทราปตี นี่นะคะ สวยๆเลย กระถางที่สี่จะเป็นเทพสายรุ้งนะคะ ด่างแบบนี้เลยเนาะ นี่นะคะ เทพสายรุ้งนะคะ เซตที่ห้านะคะ เซตที่ห้า เซตต่อไปนะคะ เซตที่หกนะคะ เซตที่หกกระถางที่หนึ่งจะเป็นขุมทองนะคะ ขุมทอง กระสีสวยๆเลยอยู่ในกระถางหกนะคะ อยู่ในกระถางหกเนาะ นี่นะคะ เอาไปขึ้นสิบได้เลยไซส์นี้นะคะ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองจะเป็นนารีบุรพานะคะ นารีบุรพานี่ ป้ายฮาร์ปสวยๆแบบนี้เลย นี่นะคะ ขึ้นหกได้แล้วเหมือนกัน กระถางที่สามจะเป็นปีมะโรงนะคะ ปีมะโรง ล้นกระถางสี่แล้วนะคะ เอาไปอัพขึ้นหกได้เลยเนาะ นี่นะคะ โตมาสวยมากนะคะ ปีมะโรง กระถางที่สี่จะเป็นรวยไม่เลิกนะคะ รวยไม่เลิก ชื่อเพราะมงคลนะคะ มีติดบ้านไว้นะคะ ก็จะรวยไม่เลิกเลย รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ เซตที่หกนะคะ เซตที่หก เซตต่อไปเซตที่เจ็ดนะคะ กระถางที่หนึ่งจะเป็นณเมืองนนท์นะคะ หน้าเดิมเขานะคะ อยู่ในกระถางห้านิ้วเนาะ ณเมืองนนท์นะคะ นี่นะคะ กระถางที่หนึ่งนะคะ ณเมืองนนท์ด่างจึ้งๆเลย กระถางที่สองจะเป็นพันดาวนะคะ ดูเม็ดดาวเขา สีสวยมากนะคะ กัดสีสวยมากเลยพันดาว อันนี้ก็ขึ้น ขึ้นหกขึ้นแปดได้เลยนะคะ เพราะว่าล้นกระถางสี่ ล้นมากแล้วนะคะ นี่นะคะ กระถางที่สอง แค่สองกระถางนี้ก็คุ้มแล้วนะคะ ราคานี้ กระถางที่สามจะเป็นสีเทพารักษ์นะคะ ไซส์นี้ก็ขึ้นแปดได้เลยเนาะ นี่นะคะ สีเทพารักษ์กระถางที่สาม กระถางที่สี่จะเป็นปีมะโรงนะคะ ปีมะโรงนี่ก็ขึ้นหกเนาะ นี่นะคะ ล้นกระถางสี่แล้ว เซตที่เจ็ดนะคะ เซตที่เจ็ด เซตต่อไปเซตที่แปดนะคะ กระถางที่หนึ่งจะเป็นเรียกทรัพย์นะคะ เรียกทรัพย์ เหมาะสำหรับ ท่านที่ชอบผ่า ผ่าทำจำนวนนะคะ นี่นะคะ เรียกทรัพย์ อันนี้คือแก่เต็มที่แล้วนะคะ มีหัวให้ผ่าแล้วเนาะ กระถางที่หนึ่งอยู่ในกระถางหกนะคะ กระถางที่สองจะเป็นปีมะโรงนะคะ ปีมะโรง อัพขึ้นหกได้เลย เพราะว่า ล้นกระถางสี่ไปแล้วนะคะ ปีมะโรงกระถางที่สอง กระถางที่สามจะเป็นพันดาวนะคะ เม็ดดาวกัดสีสวยๆแล้วนะคะ ขึ้นหกขึ้นแปดได้เลยไซส์นี้พันดาวนะคะ กระถางที่สี่จะเป็นวันศุกร์นะคะ วันศุกร์ก็ หน้ากัดสีแล้วเนาะนี่นะคะ ขึ้นหกได้แล้วเหมือนกัน วันศุกร์นะคะ เซตที่แปดนะคะ เซตที่แปด เซตต่อไป เซตที่เก้านะคะ เซตที่เก้าจะเป็นจะมีตับจังหวัดห้ากระถาง แล้วก็ ตับเดือนหนึ่งกระถางนะคะ มีหกกระถางเนาะ ปูให้ที่สองร้อยแปดสิบบาทรวมส่งนะคะ จังหวัดที่หนึ่งจะเป็นชลบุรีนะคะ ชลบุรีอันนี้ก็ขึ้นหก หกแปดได้แล้วนะ เพราะว่าราก ล้นแล้วนะคะ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองก็จะเป็นนราธิวาสนะคะ นี่ก็ขึ้นหกขึ้นแปดได้แล้วเหมือนกันนะคะ ดูหน้าเขา ใครที่สะสมตับจังหวัดนะคะ ราคานี้คุ้มนะคะสองร้อยแปดสิบบาท กระถางที่สามจะเป็นสีสะเกตนะคะ ตัวนี้มีลูกหนึ่ง ถ้าไม่อยากแยกก็เอาไปอัพขึ้นหกเนาะ นี่นะคะ สีสะเกต กระถางที่สี่จะเป็นอุดรธานีนะคะ มีสองต้นในกระถาง อันนี้ก็เอาไปอัพ อัพขึ้นหกเนาะ ถ้าไม่แยกก็ปลูกคู่กันไปเลย กระถางที่สี่ กระถางที่ห้าจะเป็นจังหวัดกระบี่นะคะ กระบี่ ตัวนี้จะเป็นไม้แยกหน่อเนาะ นี่นะคะ กระถางที่ห้ากระบี่ กระถางที่หกจะเป็นตับเดือนนะคะ เดือนเมษายนนะคะ เดือนเมษายน นี่นะคะสองร้อยแปดสิบบาทรวมส่งนะคะ เซตที่เก้านะคะ เซตที่เก้า ต่อไปมาดูเซตที่สิบเซตที่สิบเอ็ดนะคะ จะเป็นลูกไม้เมล็ดเนาะ หนึ่งเซตจะมีอยู่สิบเอ็ดกระถางนะคะ ปูให้ที่ สามร้อยยี่สิบบาทรวมส่งนะคะ สิบเอ็ดกระถางนะคะสามร้อยยี่สิบบาทรวมส่งเนาะ นี่นะคะ แต่ละต้นน่ะเขาจะมีพ่อแม่ให้แบบนี้เนาะ ปูจะแถมให้ทุกต้นนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ว่าเขาจะไม่มีป้ายชื่อเนาะ มีสิบเอ็ด สิบเอ็ดกระถางนะคะนี่นะคะ นี่ อันนี้ เซตที่สิบนะคะ นี่นะคะ หน้าไม้เขาก็จะ คละกันไปนะคะ สำหรับใครที่ชอบลุ้นลูกไม้เมล็ดนะคะ แต่ไม่อยากเพาะเองเนาะ เพราะว่าเพาะเองก็ใช้เวลานะคะ นี่นะคะ ตัวนี้จะเป็นเซตที่สิบนะคะ บางกระถางก็จะมีสองต้นเนาะ อันนี้เซตที่สิบเอ็ดนะคะ นี่นะคะ หน้าไม้เขาก็จะคละกันไป สิบเอ็ดกระถางสามร้อยยี่สิบนะคะ คุ้มค่ะ นี่ อยู่ในกระถางสี่นะคะ จะมีเซตที่สิบมีกระถางสามอยู่ อยู่กระถางหนึ่งนะคะ กระถางเดียวเนาะ นอกนั้นจะเป็นกระถางสี่นะคะ ตัวนี้จะเป็นเซตที่สิบนะคะ ตัวนี้จะเป็นเซตที่สิบเอ็ดนะคะ สามร้อยยี่สิบบาทรวมส่งนะคะ ไม่มีที่ไหนอีกแล้วนะคะ ราคานี้ สำหรับวันนี้ปูก็มีชุดเซตมาแบ่งปัน สิบเอ็ด เซตนะคะ ปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ